たあの頃を神経注いで取り戻すんだ。エンドレス流ればこの日々も捨てるほど壊れてないだろう。新人心が痛むなら観念の檻を打ち破るんだ。延々月日は巡るけど捨てには闇が浅いだろう。
ไปเทียนไหนก็ได้ สวัสดีผมอยู่ผมรายการสกอร์แคสอีกแล้ววันนี้กันกับเกม Growtopia part ที่ เป็น part นะครับ สดๆเมื่อกี้เลยหลังหลังจากไอ้นี่เสร็จอะไรนะ หลังจาก giveaway เสร็จ ผมมาอัดมาอัดต่อเลย คืออ่ะขอบอกหน่อยนะฮะว่ารู้สึกยังไงกับการในนั้น คือการแจกครั้งนั้นนี่เป็นอะไรที่แบบ
คุ้มมาก
เรื่องมากมากเลยตั้งแต่ผมแจกมาเนี่ย
คุ้มมากด้วยครับ
อ่า ตอนนี้นะค้างครับเน็ตเน่าครับ เดี๋ยวนะรอสักครู่ครับ
เออไม่ใช่แอปอะไรๆอ่ะ
เดี๋ยวดิจะสอน
อืม
โอ้โหทำไมมันเป็นอะไรครับเนี่ย หลุดเลย
ก็เข้าไม่ได้เลยอ่ะ
เขาไม่ได้เหมือนกัน พอกันเลย เน็ตเป็นอะไรแก
เอามันคือมันมันจะมีพวกชอบสงสัยครับที่ถามว่าผมคุณแม่อยู่บ้านด้วยกันเหรอ ไม่ใช่ครับเพื่อนข้างบ้านนะฮะ ประจำเลย
แต่ที่แน่ๆนะฮะ เขาลงไม่ได้
<laughs>
เข้าเกมไม่ได้ฮะตอนนี้
ตอนแรกก็งงตามหาเมฆอยู่ เห็นเมฆไลฟ์สดก็จะเข้ามา
เออดีแล้วถ้าอ้ำไม่เข้ามา ถ้าอ้ำอยู่บ้านนะถ้าอ้ำอยู่บ้านนะตอนนั้นนะ โอ้โหเขาน่าจะเข้าเร็วเร็วกว่านี้
เขาเดินเก็บกล่องเพลินเลยอะ
โอเคมา
โอเค มาต่อเล่นด้วย
โอเคครับผมนี่เป็น part
เข้ามาเข้ามาเข้ามา
part ที่ part ที่ ยี่สิบหก นะครับเอาเอาใจแฟนๆเลยครับ
ผมต้องเปิด
เดี๋ยวสองพัน sub แจกอีกครับ อ่ะ ห้าล็อกแล้วก็ของอีกนะ
อืมอ๋อ
จัดไปเลยอีกเจ็ดสิบกว่า sub สองพัน sub ปุ๊บแจกอีกเลยครับ ประมาณห้าล็อกแล้วก็ของอีกนะ เพราะว่าไม่อยากจะแจกเยอะนะฮะ เดี๋ยวเข้าตัวเองไม่ได้อีก
ใช่ครับ เยอะไปก็ ขนาดผมเป็นแอดมินนะฮะผมยังเข้าไม่ได้
ผมผมมองว่าห้าห้าล็อกนี้คนจะเข้ายังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เพราะมันแหลกมากห้าล็อกก่อนนะ แล้วก็เดี๋ยวจะไปแจกชุดใหญ่อีกทีนู่นเลยครับ ยาวเลยครับห้าพัน sub ครับ แจกอีกทีห้าพัน sub มันพักห้าสิบล็อกห้าพัน sub นะฮะ ก็อย่าดูแต่เกมเดียวนะ เกมอื่นยังมีให้ cast อีกมากมาย เอ้ยถุย ยังมีให้ดูอ่ะทั้งเป็น Minecraft Portal World แต่ Portal World นี่รู้สึกปิดไปแล้ว เกมผีเกม horror ต่างๆ พี่เมฆ แหลกปะครับ
ขอได้นะครับ
แหลกมากครับตอนนี้
ขออะไร อยู่ดีก็บอกขอได้นะครับ ขออะไร
หลุดอีกแล้ว อืม คือตอนนี้มีคน add friend ผมเยอะมาก เลยอ่ะ เดี๋ยวผม
X L ทู พี่ครับอ๋อ
มารับ เดี๋ยวผมไปรับ
โอ้ ที วาย ครับ
หลังไมค์แล้วกันครับ อย่าว่าผมยิงเลยผม ผมมันเต็มแล้วอ่ะเพื่อนอ่ะ
มันแบบ
เพื่อนมันเต็มแล้วว่าสองร้อยคนอ่ะ
ก็คือ เฮ้ย คนนี้น่าสน น่าแอด อ๋อ มีเพื่อนแล้ว
เอาไงดีอะเพื่อนมันเต็มอะ
พี่เมฆไลท์ดราก้อน บอล
อ่ะอ่ะอ่ะ add add ให้แล้วกันนะ
ซับ
add add มั่วอ่ะเจอใคร add ด้วยก่อนใคร add ผมอ่ะอ่ะนี่มีเพื่อนมี
นี่ฮะ
add แล้ว
ดึงมาแอดมินใจดีเอา
ร้อยเก้าสิบแปดพี่เมฆ พี พี เอ พี แอด ZRG นี่ครับผู้โชคดีของเรานะ add ได้เลยครับมาเลยครับ
นี่ฮะ พอแจ๊กก็เดินหนีเขาเกลียดมากเลย
ผู้โชคดีครับอ่ะ add ครับผู้โชคดีครับเรียกคนสุดท้ายครับใครเป็นผู้โชคดีครับ
ใครเอาไอ้เพื่อนออกกันเยอะเกิน
ไป add เออไป add ไป add เดิร์ดคุงเลยฮะ add เดิร์ดคุงก็ได้นะ
โอ้โหเยอะไป
เจอผมเหมือนกัน
ไม่เอา เต็มแล้ว จะเต็มแล้ว
อ่ะเพื่อนคนสุดท้ายนะใครจะเป็นใครจะเป็นคนที่ได้ add นะคนนี้บอกว่าให้ add ใครก็ไม่รู้อ่า add เรียบร้อยครับเพื่อนเต็มครับสองร้อยครับ
แต่ผมยังว่างอยู่อีกร้อยคนนะฮะ
เดี๋ยวครั้งหน้านะเดี๋ยว
ตอนนี้พยายาม reset
เดี๋ยวครั้งหน้าเดี๋ยวผมจะจัดมาให้ดีๆนะเดี๋ยวจะเอาเพื่อนที่ไม่รู้จักออกนะครับผม
เพื่อนก่อน เอาออกให้หมดเลยดีกว่า
พี่ test
เอาอย่า
test ทำไม
ใช่เททำไม
if if want donate put in box
งงครับ
try
อะไรอ่ะ มาว่าอะไร M A R A I
พี่อ๋อพี่คิวมี add มี add พี่ add แล้วนี่นะ
นี่มันแบบ
add friend friend เต็มแล้วอะครับ
งง อ่ะ
friend เต็มแล้วอะครับผมอยากผมอยากถามเพื่อนๆว่ารู้สึกยังไงกับการ giveaway ครั้งนี้ครับไม่บอกเลยนะครับว่ามัน lag หรือมันไม่ดีหรือมันหรือมันแย่แค่ไหน บอกเลยครับ ไม่ไหวแล้วมันคนเยอะเกินอะ ยูเนมอ้ำเนี่ยบอกแล้วมีคนรู้จักอ้ำเยอะแยะเลย
ไม่คนดังก็งี้แหละ
พี่ telephone อะไรนะ พี่ telephone Samsung Galaxy เจ สอง ใช่ครับใช่ครับ เจ สอง
ให้เจ๊สาวไหม
yes
แคนดู แคนแอด โอเค
เจสอง
ไม่หยิงครับ พี่อ้ำ
ผม เจสอง ครับอ๋อครับ เจ สอง เหมือนกัน
ครับ ว่า
พี่เมฆ
มีอะไรครับ พี่อ้ำ ไม่มี
ใครล็อกประตูเนี่ยอ๋อไม่ได้ล็อก โอเคนะผมก็สำหรับใน part นี้นะผมจะมาบอกความรู้สึกแล้วก็ทุกคน part ยี่สิบหกทุกคนบอกความรู้สึกในการ donate ครั้งนี้แล้วก็ รู้สึกว่ารู้สึกว่าจะไลฟ์สองครั้งเลยนะเนี่ย
เงียบ
มันไม่รวมกันเหรอ เดี๋ยวนะเดี๋ยวผมไปแก้ไฟล์ก่อน อ่ะโอเคครับ ก็สำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับนภาที่เจ็ด เดี๋ยว สองพัน sub แจกอีกสักห้าล็อกนะฮะสำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับผม เย้